สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่องเอาฟืนใส่บ่าปฐมกาลบทที่ 22 ข้อ 6 เรามาอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าพูดกับเราผ่านพระวจนะของพระองค์อธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน ครับเรามาดูพระคัมภีร์ด้วยกัน อับราฮัมเอาฟืนสำหรับใส่เครื่องบูชาสำหรับเครื่องบูชาใส่บ่าอิสอัคบุตรชาย มือถือไฟและมีดแล้วพ่อลูกไปด้วยกัน ครับ ผมว่าคำที่มันได้บรรยากาศที่สุดก็คือพ่อลูกไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับนี่เป็นภาพของ คนที่ เป็นเครื่องบูชาแบกฟืน ด้วยตัวเองนะครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคอมเมนต์นะครับผมอยากให้เราได้ดูด้วยกันนิดหนึ่งนะครับ เพื่อเราจะนำสู่เรื่องนี้นะครับ เราเห็น คอมเมนต์ของ นี่ครับ น้องมีฟ้านะครับ บอกว่า ไม่ว่าจะเป็นวันที่2วันที่3นะก็ขอให้เราเชื่อฟังนะครับ แล้วก็ คุณเอมมี่นะครับเอมิลินนะครับคุณเอมิลิน เขาบอกว่าน่าสังเกตวันที่3ของการเดินทางใช่ไหมครับ แล้วก็พระเจ้าบอกเขาถึงสถานที่นะครับ แล้วก็อีกคำหนึ่งที่น่าสังเกตนะครับก็คือว่า young man เหมือนกันนะครับเรียกลูกตัวเอง the young man his son นะครับ ดังนั้นคนหนุ่ม สองคน ก็รวมลูกชายตัวเองด้วยก็เป็น3คนนะน่าสนใจนะครับ แล้วก็คุณสมอนเทนนะครับ บอกว่า ภาพมันคุ้นๆนะครับอาจารย์ใช่ครับ เหมือนพระเยซูคริสต์แบกไม้กางเขนนะครับ แล้วก็บ่าย 3 โมงนะครับทำให้เราได้ความคิดหลายอย่างนะครับคุณสันนิลักษ์ก็อยู่ข้างล่างนะครับขอความมั่นใจในความรักในทางออกนะครับ คราวนี้เราลองดูว่าเมื่อเราเห็นภาพเหล่านี้ครับแล้วพระคัมภีร์พูดกับเราวันนี้ผมอยากให้คุณคิดถึงภาพของ เครื่องบูชาที่ต้องแบกฟืนไปด้วยตัวเองครับ ทำให้นึกถึงสิ่งที่พระคัมภีร์สอนเราครับในอพยพครับ อพยพ 23 บอกอย่างนี้ว่าข้อ 20ข้อ 19นะครับจงนำส่วนที่ดีที่สุดของพืชผลแรกจากที่ดินของเจ้ามายังพระนิเวศของพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า อย่าต้มเนื้อแพะลูกแพะด้วยน้ำนมของแม่มันเลยครับ อีกตอนหนึ่งพูดเหมือนกันเลยครับในเฉลยธรรมบัญญัติครับ บทที่14ข้อ21นะครับก็คือห้ามรับประทานนะแล้วผมอยากโฟกัสที่ข้อสุดตอนท้ายสุดห้ามต้มลูกแพะด้วยน้ำนมของแม่มันนะครับ อีกตอนนึงครับอพยพ บทที่34ครับ ในข้อ26ก็เหมือนครับจงนำพืชผลแรกนะครับแล้วก็อย่าต้มเนื้อลูกแพะด้วยน้ำนมแม่ของมันเลยครับ หมายความว่าพระเจ้าใส่ใจอะไรครับ อย่าต้มลูกด้วยน้ำนมของแม่มัน แล้วเราจะดูนะครับว่าคำสั่งของพระเจ้าใน เฉลยธรรมบัญญัติในกฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยพระองค์ทรงให้มีความเมตตานะครับโดยเฉพาะกับคนต่างด้าวกับคนที่ ลำบากนะครับแล้วกลับมาที่เครื่องบูชาเครื่องเผาบูชาเครื่องบูชาก็คือลูกอิสฮักลูกคนเดียวของพ่อ อับราฮัมนะครับ ยังไม่ไปของพรุ่งนี้นะแค่วันนี้ก่อนครับอับราฮัมเอาฟืนใส่บ่า อิสฮัก อิสฮักต้องแบกฟืนด้วยตัวเอง ส่วนอับราฮัมถือไฟถือมีดพ่อลูกไปด้วยกันครับเดินไปด้วยกัน ถ้าเราเห็นลักษณะพระเจ้าเราจะเรียนรู้อะไรบางอย่างนะครับว่า พระเจ้าไม่มีทาง ที่จะ ให้เครื่องบูชานั้นต้องแบกฟืนไปด้วยตัวเองหรอกครับ แม้แต่ลูกแพะพระองค์ยังไม่ให้ต้มด้วยน้ำนมของแม่มันเองรู้สึกมันโหดร้ายจนเกินไป บางทีถ้าวันนี้พระเจ้าให้คุณต้องแบกฟืนด้วยตัวคุณเอง เข้าไปในสู่การทดลองหรือการทดสอบ หรือเรื่องอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันไม่คุ้นเคยกับลักษณะของพระเจ้าที่คุณรู้จัก ด้วยความเชื่อฟังเดินเข้าไป แล้วดูซิว่าพระเจ้าจะทำอะไรถ้านั่นเป็นการทดสอบ คุณจะเดินเข้าไปแล้วคุณจะผ่านการทดสอบนั้นไหมครับ มีเหตุการณ์เดียวครับที่ ลูกของพระองค์เองคือพระเยซูคริสต์ต้องแบกไม้กางเขนด้วยตัวเองไปสู่แล้วก็ตรึงบนไม้กางเขนพระเจ้าอนุญาตให้สิ่งนั้นเพราะว่าพระองค์ทรงรู้ว่าพระเยซูคริสต์จะต้องแบกบาปของคนทั้งโลกครับ และนั่นเป็นเหตุการณ์ที่ เราขอบคุณพระเจ้าครับ ถ้าพระเยซูคริสต์ไม่ได้ทรงกระทำสิ่งเหล่านั้น พวกเราไม่มีสิทธิ์ที่จะรอดได้เลยครับ ถ้าพระเจ้าแพลนอะไรบางอย่างครับแล้วพระองค์เอาฟืนใส่บ่าคุณเองให้คุณแบกเดินไป แล้วบางทีคุณอาจจะยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ครับแต่ว่าถ้าคุณต้องเป็นเครื่องบูชาที่จะเดินไปที่นั่นโดยที่พระเจ้าเป็นคนให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น ให้คุณรู้เลยครับว่าพระเจ้าจะไม่ทำสิ่งที่ขัดกับพระลักษณะของพระองค์ครับ พระองค์จะไม่ ให้คุณแบกในสิ่งที่หนักเกินกว่าที่คุณจะรับได้ครับ และถ้ามันถึงอย่างนั้นพระองค์ก็จะมีทางให้คุณเลี่ยงได้ แต่ในที่สุดครับพระเจ้าตรัสอะไรกับคุณครับวันนี้ ผมเชื่อว่า เมื่อพ่อลูกเดินไปด้วยกัน เขาคงจะคุยกันพ่อคงมีความหวังมีความเชื่อ และเดินไปรู้ว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมากับลูกเขาอีกครับ บางทีเขาคิดไม่ออกครับคิดไม่ถึงไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้าครับ แต่ว่า พระเจ้าสั่ง และเราเชื่อฟัง เราจึงแบก แอกของเรา เหล่านั้นแล้วเรียนจากพระเยซูคริสต์ครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์พูดกับเราสอนเราให้เราเข้าใจสิ่งที่เราแบกอยู่วันนี้พระองค์เจ้าข้าถ้าใครรู้สึกว่ามันหนัก ขอพระเจ้าโปรดประทานหนทางเลี่ยงขอพระเจ้า ล่นระยะเวลาขอพระเจ้าทรงโปรด ให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราแบกนั้นก็พอเหมาะ เพราะภาระที่รับจากพระองค์นั้นไม่ได้หนักเกินไป พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดให้เราทุกคนที่จะผ่านการทดสอบ ให้สิ่งที่เกิดขึ้นที่เป็นการทดลองนั้นเราจะมีพระเจ้าเดินด้วยและพระองค์นำเราผ่านไปได้พระองค์เจ้าข้าให้เราเห็น ปลายทางเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ที่เราจะรู้ว่าพระเจ้าทรงอยู่ที่นั่นและพระองค์ทรง ต้อนรับเราอยู่และพระองค์ทรงชื่นชมยินดี กับชัยชนะที่เราได้รับจากการทดสอบ เราจะอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องเราพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ